สิ่งที่มนุษย์เราควรศึกษามันจะมีสองอย่าง คือธรรมกับอธรรม สิ่งไหนที่เป็นธรรมก็คือสิ่งที่เป็นความดี ต้องการไหมล่ะ ถ้าต้องการก็ นำธรรมสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติตาม แต่อธรรมคือสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม ถ้าเราประพฤติแล้วเรารู้สึกว่ามันดี เอ๊ะ มันใช่ เอ๊ะ มันก็ยังไม่ดีที่สุดอีก ฉะนั้นเชื่อในธรรมะดีกว่า ฉะนั้นคนเราอย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อย่าเห็นผิดเป็นชั่ว ถ้าเห็นผิดเป็นชั่วเมื่อไหร่ จิตเราก็จะไม่บริสุทธิ์ เข้าใจไหม ไม่บริสุทธิ์ก็คือไม่สะอาดนั่นแหละ ไม่สะอาดก็เป็นทุกข์ ทุกข์ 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 ทุกข์อยู่เรื่อยไป อะไรอย่างนี้ มันก็ควรที่จะสังเวช และควรปฏิบัติธรรมดีกว่า เป็นโยมก็ปฏิบัติได้ เป็นพระก็ปฏิบัติได้ เป็นไปได้หมด เป็นไปในธรรม